ผมได้แสดงออกถึงความรักชาติรักแผ่นดินในเวลาที่ผมมีความเป็น patriot ในการที่ผมบอกว่าเฮ้ยถ้ากัมพูชาเขารุกล้ำเข้ามาเราก็ต้องปะทะ ผมไม่มีปัญหาในขณะที่กัมพูชาเขามีทหารจากส่วนกลางฮุนเซนส่งทหารจาก บี เอช คิว เข้ามาแล้วก็มาขุดคูเลตอย่างเงี้ยเพื่อยั่วยุเพื่อกระตุ้นเพื่อที่จะ demarcate additional territory เข้ามาในฝั่งไทย แล้วเจ้าหน้าที่ทหารที่ถูกส่งมาจากส่วนกลางเนี่ยต้องเจอกระสุนจากฝั่งไทย มันเป็นคำเตือนที่จำเป็นในการที่จะส่งสัญญาณว่าประเทศไทยจะไม่ปล่อยให้กัมพูชานั้นรุกล้ำคือแปลความว่าถ้าเกิดเขาบุกแล้วเราจะต้องตั้งรับเนี่ยการตั้งรับโดยที่ถึงเวลาเราพร้อมตอบโต้ขั้นรุนแรง มันมีความจำเป็น และสถานการณ์ถ้าเป็นการสู้รบกันอยู่เนี่ยนะครับแน่นอนการสนับสนุนทหารไทยให้รบจนชนะเป็นสิ่งที่จำเป็น แต่ถ้าเกิดวาระสำหรับทั้งสองรัฐบาลณเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลนี้ที่สั่งการให้เจ้าหน้าที่เจรจาในระดับของ เจ บี ซี และ จี บี ซี และสถานการณ์โดยรวมในกรณีของกัมพูชาที่ฮุนเซนต้องการเอาอกเอาใจทรัมป์ความที่ต้องการหาแสงให้กับบุตรชายของตนเอง ซึ่งยังไม่มีผลงาน ต้องการให้ทรัมป์มองว่าฮุนมาเน็ตเป็นผู้นำที่ดีในอนาคตกัมพูชาได้จะได้ไม่ต้อง back สมรังสี จะได้ไม่ต้องทำ regime change ฮุนเซนก็ต้องการเกลี้ยกล่อมให้ทรัมป์นั้นยินยอมพร้อมใจที่จะสนับสนุนให้ฮุนมาเน็ตอยู่ในอำนาจต่อไปไหนๆก็ไหนๆอุตส่าห์ส่งลูกไปเรียนที่โรงเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์มาแล้ว เพราะฉะนั้นแปลความว่าในรอบนี้ณเวลานี้ฮุนเซนเนี่ยเขาไม่ได้อยากจะรบละ และเขาประเมินแล้วว่าที่เขาไปพยายามขึ้นทะเบียนที่ศาล ไอ ซี เจ สามปราสาทหนึ่งช่องบกศาล ไอ ซี เจ ไม่ได้สนใจสักนิดอย่างที่ผมได้เคยพูดไว้แล้วศาล ไอ ซี เจ เขาไม่ได้รับเรื่องนั้นไว้พิจารณาอยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่ได้ลากสังขารเราไปร่วมที่ศาล ไอ ซี เจ ด้วย เพราะฉะนั้นในเมื่อฮุนเซนตบมือข้างเดียวไม่ดังที่ศาล ไอ ซี เจ เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นณเวลานี้ก็คือว่าฮุนเซนเขาก็ประเมินแล้วว่าถ้าจะรบกับประเทศไทยณเวลานี้ก็มีแต่เสียและเสียต่อ เพราะฉะนั้นจริงๆณเวลานี้ฮุนเซนเขาสั่งการให้เจ้าหน้าที่ซึ่งมานั่งเจรจาไม่ว่าจะเป็นในระดับของ เจ บี ซี และ จี บี ซี เขาสั่งการให้ยอมคุยกับฝั่งไทยแล้วคุยให้รู้เรื่อง คุณคิดว่ามันเป็นความบังเอิญเหรอฮะที่ในช่วง สาม วันที่ผ่านมาคุยกันถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วถึงเวลามีการออกดอกออกผล มัน fruitful เพราะว่านายสั่งมาให้มัน fruitful เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการมาเยือนในการประชุมอาเซียนที่ทรัมป์จะสร้างซีนงอกแทรกซีนขึ้นมา แล้วก็จะเป็นผู้ซึ่งเข้ามาร่วมลงนามเป็นสักขีพยาน ว่ากัมพูชาและไทยจะไม่รบกัน เพราะฉะนั้นโหมดณเวลานี้สำหรับทั้งฮุนเซนและสำหรับทั้งฝั่งไทยก็คือว่าไม่มีการใช้กำลัง มีการทำแผนปฏิบัติการในการถอนอาวุธหนักถอนกำลัง และนอกเหนือไปจากนั้นตั้ง Joint Task Force ที่อาจจะเริ่มร่วมมือกันในการปราบ Scam Center ในการทลาย Scam Center ต่างๆ ขั้นตอนนั้นน่ะมันเริ่มละขั้นตอนในการร่วมมือกันในการถอนวัตถุระเบิดมันเริ่มต้นขึ้นแล้วคราวนี้ปัญหาก็คือว่าฝ่ายซึ่งยังอยากชักธงรบฝ่ายนั้นเนี่ยยังไม่เลิกไงฝ่ายซึ่งยังต้องการชักธงรบ เพราะว่ามีความรู้สึกที่ห้าวันน้อยเกินไปต้องรบอีกฝ่ายนั้นน่ะแหละยังเคลื่อนไหวอยู่ในประเทศไทย เรายิ่งไปกว่านั้นด้วยฝ่ายนั้นไม่ใช่ฝ่ายรัฐบาลณเวลานี้และฝ่ายนั้นก็ไม่ใช่ฝ่ายซึ่งปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้ซึ่งเจรจาฝ่ายนั้นไม่ใช่ฝ่ายซึ่งอยู่ในกระทรวงกลาโหมหรือกระทรวงต่างประเทศแต่ฝ่ายนั้นนั่นแหละเป็นฝ่ายซึ่งไม่ต้องการให้มีการบรรลุข้อตกลงซึ่งจะมีการบรรลุกันในช่วง หนึ่ง สอง สาม วันข้างหน้าฝ่ายนั้นคือฝ่ายซึ่งไม่ต้องการให้ทรัมป์เนี่ยมามีผลงานและฝ่ายนั้นคือฝ่ายซึ่งไม่ต้องการให้สันติภาพเกิดในรูปแบบที่กำลังจะเกิดในช่วงสามหรือสี่วันข้างหน้า เพราะฉะนั้นศึกในเวลานี้ในเมืองไทยเนี่ยมันคือศึกระหว่างฝ่ายที่ต้องการให้มีการบรรลุข้อตกลงซึ่งได้เจรจากันมาและนำไปสู่การร่วมมือกันระหว่างไทยและกัมพูชาในการปักปันเขตแดนผ่าน เจ บี ซี นั่นแหละจนเรียบร้อยเนี่ยตั้งแต่ช่องสงาม ยันช่องบกลากไปสู่ฝั่งตะวันออกให้ครบที่เหลือประมาณหนึ่งในสามที่ยังทำให้ครบตั้งใจทำจริงๆปักปันเขตแดนเนี่ยไม่เกินห้าปีก็เสร็จอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดฮุนเซนไม่เบี้ยวถ้าฮุนมาเน็ตไม่เบี้ยวแล้วถึงเวลายอมทำตามเงื่อนไขทั้งสี่ข้อสถานการณ์เนี่ยจะคลี่คลายและจบลงซึ่งจะไม่เป็นไปตามเป้าประสงค์ของฝ่ายซึ่งต้องการชักธงรบ นี่คือเหตุผลที่หลังจากนี้คุณจะเริ่มเจอไอ้ปลื้มเนี่ยแหละโดนด่ามากขึ้น ทั้งๆที่ไอ้ปลื้มเนี่ยแหละมันอยู่ฝ่าย Patriot or freaking die for this country anytime ศึกหลังจากนี้คือศึกของฝ่ายซึ่งต้องการชักธงรบและระงับยับยั้งไม่ให้มีการตั้งรัฐบาลสำเร็จหลังจากการเลือกตั้งกับฝ่ายซึ่งต้องการปูทางไปสู่สันติภาพที่ไม่รู้ว่าจะยั่งยืนหรือไม่ยั่งยืนหรือไม่มันขึ้นอยู่กับว่าฝั่งกัมพูชาให้ความร่วมมือตามที่ลงนามในทั้งหมดสี่ข้อนี้หรือเปล่า ยั่งยืนหรือไม่ขึ้นอยู่กับสัจจะของฮุนเซนและฮุนมาเน็ตด้วยเอาจริงแล้วผมเชื่อว่าฮุนมาเน็ตเนี่ยต้องการที่จะล้างภาพประเทศและต้องการที่จะปราบ scam center แต่ฮุนมาเน็ตเนี่ยเขาไม่รู้จะเยียวยาบิดาของตนเองอย่างไรไงคือถ้าคุณเป็นลูกแล้วคุณจะตัดท่อน้ำเลี้ยงพ่อเนี่ยนะฮะคุณคุณจะทำไงชีวิตคุณ ถ้าคุณเป็นลูกแล้วคุณเป็นนายกแล้วคุณจะตัดท่อน้ำเลี้ยงพ่อตนเองเนี่ยคุณจะทำไง เพราะฉะนั้นฮุนมาเน็ตเขาเจอกับศึกซึ่งยากถามว่าอเมริกายัง back เขาไหมอเมริกาเขาไม่ไปเทใจให้สมรังสีหรอกสมรังสีไม่มี power base และขึ้นมาแทนฮุนมาเน็ตไม่ได้หรอกสมรังสีออกงานเสวนาแล้วก็พูดเรื่องประชาธิปไตยได้เขาถนัดในสิ่งนั้นแต่ให้เล่นบทบาทนอกเหนือไปจากนั้นแล้วกลับมาเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในกัมพูชาผมคิดว่ามันไม่ได้มีฐานอำนาจที่รองรับแน่นอนสถานการณ์ทั้งสองประเทศเนี่ยมันมันมีหลายเรื่องซึ่งผสมผสานกันมันยังมีเรื่องประเด็นเรื่องต่างชาติสีเทาซึ่งผิวขาวอะไรเงี้ยนะฮะผมนับถือจริงๆถ้าคุณสามารถทำในสิ่งที่คุณทำได้โดยที่คุณมาเพ่นพ่านแถวนี้ในแบบที่สิงสถิตไปมาจนในที่สุดใช้กฎหมายไทยในการเล่นงานสสไทยได้นี่ผมนับถือว่ะ ก็อีเวนต์ใหญ่ในช่วงสุดสัปดาห์คือทรัมป์มาเนี่ยแหละแล้วก็การที่ทรัมป์พยายามที่จะหาแสงให้กับตนเองมันก็เป็นสิ่งที่มีผลสร้างแรงกดดันนะครับ